การปรับตัวเข้ากับนักเตะต่างชาติโอเคมันอาจจะต้องทำการบ้านกันหน่อยเพราะว่านักเตะต่างชาติก็ไม่ได้ติดทีมชาติไทยเนาะแต่ว่าการปรับตัวเข้ากับนักเตะไทยในทีม บีจี ผมว่าอิชิอิไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นะฮะเพราะว่าเขาคุ้นชินกับนักเตะที่เป็น senior พวกนักเตะกลุ่มตัวจริงเนี่ยเขาเคยใช้งานเคยทำงานร่วมกันในทีมชาติชุดใหญ่อยู่แล้วและอีกเรื่องหนึ่งครับนักเตะ บีจี ในกลุ่มนักเตะไทยของ บีจี เนี่ยเป็นนักเตะที่เคยเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น J1 J2 J3 สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ John Story ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมา 1 สัปดาห์เศษๆเนี่ยถือว่ามีโหฝุ่นตลบเลยครับเรื่องดราม่านะครับของวงการฟุตบอลไทยนะครับมีการยกเลิกสัญญามาซาทาดะอิชิอิเฮดโค้ชทีมชาติไทยนะครับเมื่อวันอังคารที่แล้วเนี่ยแล้วก็หลังจากนั้นก็มีดราม่าครับมีการโพสต์จากทางด้านของ FA Thailand นะครับโพสต์จากทางด้านของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำที่เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มีเรื่องของการแต่งตั้งแอนโทนีฮัดสันขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทยเหตุการณ์ต่อเนื่องฮะหลังจากนั้นไม่นานเลยครับเพียงแค่ 9 วันหลังจากที่มีการปลดมาซาทาดะอิชิอิล่าสุดครับเจ้าตัวเนี่ยก็ไปชมเกมที่ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับเล่นศึกฟุตบอลช้าง FA ครับแล้วก็สามารถเอาชนะกำแพงเพชร FC ไปได้นะครับแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ยและหลังจากนั้นเพียงแค่ 1 วันครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็มีการเปิดตัวมาซาทาดะอิชิอิทันทีฮะหลังจากที่ไปดู 1 วันหลังจากที่โดนปลด 9 วันครับล่าสุดมาซาทาดะอิชิอิก็ไปคุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดและช่วงเย็นหลังจากที่มีการเปิดตัวก็มีการคุมซ้อมอย่างเป็นทางการทันทีภาพเนี่ยออกมานะเพจต่างๆนะก็มีการเอาภาพจากสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับก็เอาไปแชร์กันนะครับความเห็นต่างๆก็เป็นไปในทิศทางที่ให้กำลังใจอิชิอินะครับซึ่งในวันที่มีการเปิดตัวนะครับของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยแต่งตั้งมาซาทาดะอิชิอิเป็นผู้ฝึกสอนนะหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่นะครับแล้วก็ร่ายยาวว่า อิชิอิเคยทำหน้าที่อะไรบ้างโพสต์ของการแต่งตั้งในเพจ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยมีคนกดไลค์นะฮะอันนี้รวม reaction ทั้งหมดนะฮะทั้งกดไลค์กด love เนี่ยกดหัวใจเนี่ย 60,000 นะฮะแล้วก็มีความคิดเห็น 2,000 กว่าแชร์กันไป 5,000 กว่าครั้งหลังจากนั้นก็มีภาพกราฟิกเนี่ยก็มีคนกดไลค์หมื่นเกือบ 20,000 นะฮะแล้วก็แชร์กันไป 13,000 นะครับเป็นภาพกราฟิกนะครับแล้วเขียนว่า Welcome อิชิอินั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นโพสต์ต่อมาเนี่ยก็มีการขายเสื้อทันทีเลยนะฮะเป็นเสื้อที่ปักด้านหลังอิชิอินะครับเป็นเสื้อทางเสื้อเหย้าแบบนี้แหละแล้วก็มีเสื้อเยือนเสื้อเติร์ดนะครับของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดเป็นเจอร์ซี่ในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 นะครับสำหรับยี่ห้อไนกี้นั่นเองมีคนกดไลค์ในโพสต์ขายเสื้อเนี่ยเกิน 12,000 นะแล้วก็แชร์กันไป 500 กว่าเรียกได้ว่าถือว่าเป็นกระแสที่ผมว่าแฟนบอล บีจี เองก็ตื่นเต้นกับดีลนี้ตื่นเต้นกับเฮดโค้ชคนใหม่รายนี้สำหรับมาซาทาดะ อิชิอิที่เคยคุมระดับเจลีกคาชิมะเลอร์ไปถึงขั้นเป็นรองแชมป์สโมสรโลกนะเคยดวลกับเรอัลมาดริดในรอบชิงแล้วก็เคยคุมทีมชาติไทยเคยคุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์3แชมป์เนี่ย2ฤดูกาลติดต่อกันนะฮะแล้วก็เคยคุมสมุทรปราการซิตี้สร้างความฮือฮาครับเล่นบอลสวยงามสนุกสนานโอ้โหซึ่งวันนี้ครับผมจะมาพูดคุยกันว่าการเข้ามาของอิชิอิกับ บีจี เนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็การเข้ามาของเขามันมีความคลิกกันอย่างไรสำหรับ บีจี แล้วก็อิชิอินะแต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยนะครับผมอ่ะไป ว่ากันด้วยเรื่องของความคลิกก่อนแล้วกันความคลิกในเรื่องของฟุตบอลของอิชิอิกับทางด้านของ บีจี เนี่ยผมว่ามันเกิดตั้งแต่เรื่องของนอกสนามเลยเรื่องของ environment เลยนอกเหนือจากการที่แฟนบอลค่อนข้างที่จะต้อนรับอิชิอิกับดีลนี้ของ บีจี ยังมีเรื่องที่ถ้าคุณย้อนกลับไปในช่วงที่อิชิอิทำทีมชาติไทย บีจี เนี่ยเป็นพื้นที่หรือว่าเป็นสนามที่อิชิอิคุ้นชินคุ้นเคยกับการทำงานในพื้นที่นี้อยู่แล้วนะฮะถึงขั้นมีห้องทำงานบางห้องนะฮะที่เอาไว้ให้อิชิอิใช้ทำงานเพราะว่าอะไรเพราะว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดคือสถานที่ฝึกซ้อมของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในช่วงหลังหลังจากที่ บีจี โดยคุณปวิน ภิรมย์ภักดีเนี่ยก็มีการมอบพื้นที่สนามซ้อมของ บีจี ให้กับทีมชาตินะครับแม้ว่าจะเป็นรถแข่งของทีมชาติไทยที่เป็นรถประจำของช้างศึกเนี่ยปัจจุบันก็ยังจอดอยู่ที่จอดรถของ บีจี นะครับเวลาที่ FIFA Day เราก็จะได้เห็นภาพของนักเตะทีมชาติไทยซ้อมอยู่ที่ บีจี แล้วก็พักอยู่แถวนั้นแหละฮะโรงแรมแถวนั้นแล้วก็ซ้อมอยู่ที่สนามของ บีจี ผู้สื่อข่าวต่างๆก็จะไปสัมภาษณ์นักกีฬาตามหลักเนี่ยหลังจาก session ซ้อมหรือว่าก่อน session ซ้อมแล้วแต่ที่ทางทีมชาติไทยหรือว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยจะมีการจัดระเบียบให้ผู้สื่อข่าวไปผมก็ไปประจำก็จะได้รู้จะได้เห็นการฝึกซ้อมของอิชิอิในช่วงของทีมชาตินะเป็นช่วงกรอบที่เขาสามารถที่จะเข้าไปได้นะก็คือประมาณสัก15นาทีก่อนที่จะเข้า session การฝึกซ้อมเนี่ยก็จะอนุญาตให้สื่อตามหลักการก็จะเข้าไปถ่ายเข้าไปเก็บภาพเข้าไปสัมภาษณ์นักกีฬาที่ทางสมาคมเนี่ยดึงตัวออกมาเพราะฉะนั้นอิชิอิกับ บีจี เขาคุ้นชินกับการทำงานที่นี่อยู่แล้วนะครับการมาทำงานเป็นเฮดโค้ชของ บีจี ผมว่าเขาแทบไม่ต้องเรียกว่าไม่ต้องปรับตัวในเรื่องของพื้นที่ซ้อมตรงไหนแข่งตรงไหนอะไรยังไงผมว่าเขารู้หมดเลยสำหรับอิชิอิกับ บีจี นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการปรับตัวเข้ากับนักเตะโอ้โหแทบไม่ต้องเริ่มต้นทำงานใหม่แบบปรับตัวแบบเริ่มจากศูนย์เลยก็ว่าได้เพราะว่านักเตะ บีจี ปัจจุบันมีนักเตะที่มีดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของมาซาทาดะ อิชิอิคุมทีมในยุคก่อนหน้านี้รวมถึงปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะไล่มีทุกแดนนะฮะไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูเนี่ยก็จะมีทางด้านของสรานนท์แล้วก็มีทางด้านของกองหลังที่ มีการติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแล้วเนี่ยก็มีทั้งทางด้านของวาลิชชูทองแล้วก็มีทางด้านของกองกลางไหลมากองกลางเนี่ยกฤษดากาแมนสารัตอยู่เย็นเอกนิษฐ์ปัญญาชนาธิปสรงกระสินธ์ศิวกรเทียรกูลนี่ก็ดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่เจริญศักดิ์วงกรแล้วก็ไปที่แดนหน้าเนี่ยแพทริกกูตัฟสันที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็มีการโพสต์ตอนที่อำลาทีมชาติด้วยนะฮะสำหรับอิชิอิแพทริกนี่ก็ค่อนข้างมีความผูกพันเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับโอกาสติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในช่วงที่อิชิอิคุมทีมแล้วก็ทำผลงานได้โอเคด้วยซึ่งการปรับตัวเข้ากับนักเตะต่างชาติโอเคมันอาจจะต้องทำการบ้านกันหน่อยเพราะว่านักเตะต่างชาติก็ไม่ได้ติดทีมชาติไทยเนาะแต่ว่าการปรับตัวเข้ากับนักเตะไทยในทีม บีจี ผมว่าอิชิอิไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นะฮะเพราะว่าเขาคุ้นชินกับนักเตะที่เป็น senior นักเตะที่ต้องใช้งานจริงพวกนักเตะกลุ่มตัวจริงเนี่ยเขาเคยใช้งานเคยทำงานร่วมกันในทีมชาติชุดใหญ่อยู่แล้วและอีกเรื่องหนึ่งครับนักเตะ บีจี ในกลุ่มนักเตะไทยของ บีจี เนี่ยเป็นนักเตะที่เคยเล่นอยู่ในลีกญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น J1 J2 J3 หรือเคยอย่างน้อยคือเคยฝึกซ้อมภายใต้ระบบฟุตบอลของญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมในช่วงกลางฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นการไปฝึกซ้อมในช่วงปิดฤดูกาลนะครับแล้วก็มีนักเตะที่เป็นเชื้อสายญี่ปุ่นมีนักเตะที่เป็นญี่ปุ่นพูดง่ายๆคือมีนักเตะกลุ่มนักเตะที่มีความผูกพันกับฟุตบอลญี่ปุ่นอยู่แล้วค่อนข้างที่จะเยอะเลยก็ต้องไล่แล้วไหมฮะไม่ว่าจะเป็นชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับนี่ก็เคยอยู่กับคอนซาโดเร่ซัปโปโรแล้วก็ทางด้านของฟอนตาเล่แล้วก็มีนักเตะที่เคยไปเล่นอยู่ในญี่ปุ่นอาจจะเจริญศักดิ์วงกรเอกนิษฐ์ปัญญานี่ก็เคยไปอยู่ในญี่ปุ่นนะฮะอยู่ญี่ปุ่นก็จะมีสารัชอยู่เย็นอีกรายหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นนักเตะไทยที่เคยไปเล่นอยู่ในญี่ปุ่นแพทริกกูตัฟสันตอนแพทริกเนี่ยไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยทางด้านของอิชิอิมีช่วงที่เขากลับบ้านนะครับก็ไปเยี่ยมเยียนด้วยแล้วก็มีวาลิชชูทองนี่ก็เคยไปฝึกซ้อมช่วงสั้นๆแล้วก็มีทางด้านนักเตะอย่างนักเตะญี่ปุ่นแท้ๆที่ตอนนี้ก็อยู่เนี่ยก็จะมีทางด้านของโนสุดะนะครับนี่ก็โนสุดะนี่ก็อยู่ญี่ปุ่นมาก่อนนะเพราะฉะนั้นการทำงานกับอิชิอิผมว่าโนสุดะก็น่าจะทำงานร่วมกันได้เลยนะครับแล้วก็มีนักเตะที่มีเชื้อสายญี่ปุ่นอย่างโดอิอย่างเงี้ยโทโมยุกิโดอินะครับเป็นนักเตะญี่ปุ่นที่ไปทำผลงานได้ดีในศึกฟุตบอลเอสลีกในสิงคโปร์แล้วก็มีทางด้านของนักเตะที่เป็นลูกครึ่งนะครับที่อย่างทากากิโอเซนี่ก็เป็นนักเตะกัมพูชาเนาะแต่ว่าก็มีความเป็นญี่ปุ่นอยู่แล้วในตัวเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกับนักเตะทีมชาติไทยก็ไม่ต้องเริ่มต้นหนึ่งแล้วนักเตะทีมชาติไทยรวมถึงนักเตะญี่ปุ่นในกลุ่มที่เป็นนักเตะตัวจริงก็มีอยู่เยอะด้วยที่ผูกพันแล้วก็เคยร่วมงานกับโค้ชญี่ปุ่นแล้วก็นักเตะต่างๆหลายต่อหลายคนก็เคยร่วมงานกับโค้ชญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของ บีจี ก็เคยมีเฮดโค้ชชาวญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือทางด้านของเทกุนั่นเองโมโกโตะเทกุระโมรินะครับเพราะฉะนั้นการทำงานร่วมกับนักเตะในกลุ่มตัวจริงผมว่าทางด้านของอิชิอิสามารถที่จะทำงานได้ทันทีนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยบ่งบอกเลยว่าการทำงานร่วมกับนักเตะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมการปรับตัวเข้ากับสนามซ้อมพื้นที่ต่างๆห้องหับต่างๆโอ้โห แล้วก็นักเตะในกลุ่มนักเตะเนี้ยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับอ่ะแล้วพอมาลงลึกในเรื่องของแท็กติกนะครับเราก็จะเห็นว่าอิชิอิเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะมีการเน้นไปที่การใช้หลัง 4 รูปแบบการเล่นของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น 4-2-3-1 หรือว่า 4-3-3 หรือว่าเป็น 4-1-4-1 อะไรประมาณนี้แหละแต่คือหลัง 4 แล้วก็ใช้งานหลัง 4 เนี่ยมาตั้งแต่ตอนที่คุมสมุทรปราการซิตี้แล้วก็มาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแม้ว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนหน้านั้นเนี่ยจะประสบความสำเร็จแล้วก็ค่อนข้างที่จะยึดแผนหลัง 3 ไม่ว่าจะเป็น 3-4-3 3-5-2 แต่ในช่วงอิชิอิที่คว้าทริปเปิลแชมป์2สมัยติดต่อกันเขาก็ปรับบุรีรัมย์นะครับมาอยู่ในแผนที่เขาถนัดก็คือหลัง 4 นั่นเองในสมัยนั้นก็จะเป็นหลัง 4 เนาะยังเป็นศิวลักษณ์อยู่แล้วก็จะมีทางด้านของเขาจะดันธีราทรขึ้นมาเล่นในตำแหน่งทางด้านของกองกลางแล้วก็จะมีสัสลักษณ์เล่นแบ็กซ้ายนะครับบางทีธีราทรก็จะไปเล่นทางด้านของแบ็กซ้ายแล้วก็จะมีเซนเตอร์2รายตอนนั้นก็จะเป็นซูลาก้าแบ็กขวาก็จะมีนฤบดินทร์เป็นตัวเลือกดีออนคูเป็นตัวเลือกนะฮะขวาบนก็จะเป็นสุมนัทเหมือนตาเขาก็เป็นคนจับสุมนัทเนี่ยมาเล่นทางด้านของขวาบนแล้วก็มีสุภชัยใจเด็ดในช่วงนั้นเนี่ยสุภชัยใจเด็ดในช่วงอิชิอิเนี่ยเป็นถึงขั้นเป็น top scorer ก็คือเป็นดาวซัลโวของลีกเลยนะแล้วก็ตรงกลางนะครับบางทีก็จะมีทางด้านของธีราทรพีระดลแล้วก็จะมีช่วงหนึ่งก็จะเป็นโกลันคาซิสด้วยแล้วก็เซนเตอร์ก็เป็นพันษาบางทีเป็นดีออนคูเป็นซูลาก้าประมาณนี้แหละฮะนี่คือระบบการเล่นที่ตอนนั้นใช้กับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นหลัง3เนาะแล้วก็ปรับมาเป็นหลัง4ในช่วงอิชิอิคุมนะครับแล้วก็มาคุมทีมชาติไทยก็หลัง4มาตลอดอยู่แล้วแล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปคุม บีจี ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า DNA ของ บีจี ช่วงหลังๆเนี่ยนับตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอลไทยลีกในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 เนี่ยพวกเขาใช้หลัง 3 แล้วก็มีเกมรับที่ค่อนข้างแน่นและหลังจากนั้นก็ใช้หลัง 3 มาเรื่อยๆมีปรับไปหลัง 4 บ้างแต่น้อยแล้วก็เป็นในช่วงที่เป็นระยะเวลาที่ไม่นานนักแต่ครั้งนี้ฮะแอบเชื่อเลยว่าการมาของมาซาทาดะอิชิอิกับ บีจี ในครั้งนี้เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนระบบของ บีจี ที่เราติดภาพหลัง 3 กลายเป็นหลัง 4 เราก็ต้องมาดูว่าหลัง 4 ของ บีจี กับทรัพยากรนักเตะที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาจะใช้ยังไงอะผู้รักษาประตูเนี่ยโอเคผู้รักษาประตูอยู่แล้วส่วนหลัง 4 ก็จะยืนอย่างไรแบ็กซ้ายตัวเลือกมีคนไหนแบ็กขวาตัวเลือกมีคนไหนเราอาจจะได้เห็นแผงนักเตะเกมรุกหลังกองหน้าที่ บีจี แฟนบอล บีจี อยากจะเห็นเอกนิษฐ์ปัญญาเล่นริมเส้นทางฝั่งซ้ายชนาธิปเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์เบอร์ 10 เป็นจอมทัพหลังกองหน้ากองหน้าตัวเป้า1คนแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรจะได้เล่นในตำแหน่งริมเส้นทางฝั่งขวานี่คือ3รายของ บีจี ที่เป็นแนวรุกนะเป็นแนวรุกที่เคยเล่นอยู่ในญี่ปุ่นมาก่อนแล้วก็อาจจะได้เล่นในตามตำแหน่งที่พวกเขาถนัดซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพอมันเป็นหลัง3เนี่ยแล้วมีริมเส้นแค่ รายเดียวเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าเอกนิษฐ์เนี่ยบางทีก็ต้องไปเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กซ้ายส่วนเจริญศักดิ์วงกรก็ต้องเล่นในตำแหน่งวิงแบ็กขวาถามว่ามันแตกต่างกันยังไงวิงแบ็กเนี่ย3-5-2 ด้านข้างเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดชอบทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับคนเดียวเพราะฉะนั้นเอกนิษฐ์กับเจริญศักดิ์อาจจะต้องสูญเสียพลังงานในการเล่นเกมรับแต่ถ้าสมมุติเป็นหลัง4นะครับมีแบ็กมีฟูลแบ็กสองข้างแบ็กซ้ายแบ็กขวานะฮะแบ็กซ้ายอาจจะเป็นสัญชัยนะครับแล้วก็มีตัวเลือกต่างชาติด้วยแล้วก็แบ็กขวาก็เป็นอย่างวาลิสนะฮะก็อาจจะสอดประสาน overlap ขึ้นไปช่วยทางด้านของเอกนิษฐ์ทางด้านของเจริญศักดิ์นี่เป็นภาพที่ผมอาจจะมองว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับ บีจี นะฮะในยุคของมาซาดะอิชิอินะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยโอ้โหมีตัวเลือกทั้งศิวกรแล้วก็มีตัวเลือกทั้งทางด้านของกฤษดากาแมนสารัตอยู่เย็นแล้วก็มีทางด้านของโนสุดะนะฮะแล้วก็เลือกกองหน้าตัวเป้าเพียงรายเดียวแล้วก็เซนเตอร์2รายโอ้โหแค่คิดก็น่าสนุกแล้วฮะว่าอิชิอิจะปรับเป็น shape ที่ปรับทรัพยากรปรับเรื่องของ ingredient นะฮะเครื่องปรุงต่างๆเหล่านี้เนี่ยออกมาได้กลมกล่อมแล้วก็อร่อยแค่ไหนสำหรับนักเตะของ บีจี เนี่ยนักเตะ บีจี มีชื่อชั้นอยู่แล้วโดยเฉพาะนักเตะไทยนี่ก็เป็นระดับแบบเกรด A แล้วก็ติดทีมชาติไทยกันอยู่แล้วซึ่งนี่ก็คือเรื่องของแท็กติกที่อาจจะเกิดขึ้นนะฮะในยุคของอิชิอิที่อาจจะทำให้นักเตะทีมชาติไทยก่อนหน้านี้เนี่ยที่อาจจะไม่ได้ฉายแววอะไรมากนะฮะหลังจากนี้อาจจะฉายแววโดยเฉพาะเจริญศักดิ์วงกรมีคนพูดถึงค่อนข้างเยอะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยร่วมงานกับอิชิอิมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมุทรปราการซิตี้แล้วก็ไปติดทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีทำผลงานได้ดีใน U23 ชิงแชมป์เอเชีย 2020 ในตอนนั้นเนี่ยยังเป็นนิชิโนะคุมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาติดทีมชาติไทยอิชิอิก็ใช้งานกับทีมชาติไทยแล้วก็มาอยู่ร่วมกันที่ บีจี เนี่ยฮะกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับอิชิอิกับเจริญศักดิ์ที่ บีจี จะเป็นยังไงเกมรุกก็อาจจะมีความวูบวาบมากขึ้นแล้วก็ต้องไปดูว่าหลังจากนี้ในเรื่องของเกมรับของ บีจี ที่อาจจะเป็นคำถามก่อนหน้านี้นัดล่าสุดในวันที่ผมอัดนะนัดล่าสุดก็ในศึกฟุตบอลไทยลีกเนี่ยเสียไป3ประตูนะครับในเกมที่เจอกับสุโขทัยอิชิอิจะเข้ามาขันเกมรับอย่างไรเกมรุกจะวูบวาบแค่ไหนมีตัวเลือกดีๆเยอะนะฮะก็น่าสนุกสำหรับ บีจี ในยุคของมาซาดะอิชิอิแล้วปัจจุบันเนี่ย บีจี เนี่ยยังเหลือเกมนะครับถ้าตัดในเรื่องของไทยลีกออกไปซึ่งเป็นเกมลีกนะ บีจี ยังเหลือฟุตบอลถ้วยให้ได้ลุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลช้าง FA คัพ FA คัพในประเทศเนาะแล้วก็มีฟุตบอลลีกครับแล้วก็มีทางด้านของฟุตบอลระดับเอเชียก็คือ AFC Champions League 2 ก็ยังอยู่ในเส้นทางนะครับแล้วก็มีฟุตบอลในระดับสโมสรอาเซียนก็คือ Shopee Cup ก็ยังอยู่ในเส้นทางเพราะฉะนั้นฟุตบอลถ้วย4ถ้วยเนี้ย บีจี ผมว่าในยุคของอิชิอิคาดหวังได้เลยฮะเพราะว่าอิชิอิเองก็ถือว่าเป็นสิงห์บอลถ้วยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเคยได้แชมป์ฟุตบอลถ้วยกับทางด้านของคาชิมะเลอร์ในประเทศญี่ปุ่นมาแล้วไม่ว่าจะเป็น Emperor Cup หรือว่าจะเป็น J League Cup ก็ตามทีแล้วก็เคยพา ทางด้านของอัลเลอร์นะครับในศึกฟุตบอลถ้วยชิงแชมป์สโมสรโลกไปถึงรอบชิงไปเจอกับเรอัลมาดริดแล้วก็ในส่วนของฟุตบอลถ้วยในช่วงที่คุมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็สามารถเป็น double แชมป์ฟุตบอลถ้วยในประเทศไม่ว่าจะเป็นลีกคัพหรือว่า FA คัพ2สมัยนะครับติดต่อกันก็คือได้แชมป์2แชมป์เนี่ย2ปีติดต่อกันเลยรวมไทยลีกก็เป็น triple แชมป์2ปีติดต่อกันเพราะฉะนั้นฟุตบอลถ้วยที่ บีจี ยังเหลืออยู่4ถ้วยผมว่าได้ลุ้นเลยนะฮะนี่ก็เป็นช่วงเวลาที่แฟนบอล บีจี น่าจะตื่นเต้นครับกับการเข้ามาของมาซาทาดะ อิชิอิอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่เพิ่งเปิดตัวกับกระต่ายแก้วไม่นานนี้นะครับแล้วหลังจากนี้ก็ดูกันว่าในฤดูกาลนี้ บีจี กับอิชิอิจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จแค่ไหนนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้ใน John Story นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ